สวัสดีครับเวลาที่เกิดปัญหาอะไรขึ้นเนี่ยการที่เราไม่โทษใครเลยเนี่ยมันก็ อาจจะเป็นวิธีคิดเป็นทางออกที่ดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ มีเรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ คือ มีพระรูปหนึ่งนะครับ ท่านไปบิณฑบาตที่บ้าน สองผัวเมียนะครับส่วนคนที่เป็นสามีเนี่ยเขา เป็นช่างเจียระไนเพชรนะครับ แล้วก็วันนั้นเนี่ยพระขณะที่พระกำลัง นั่งรอรับอาหารบิณฑบาตอยู่ที่บ้านนะครับ นั่งอยู่เนี่ย ตัวสามีเนี่ยก็กำลังหั่นเนื้อที่เขียงนะครับ ทำให้มือเขาเนี่ยเปื้อนเลือดเต็มไปหมดนะครับ ช่วงจังหวะนั้นก็มีเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังนะครับ เอาเพชรมาให้นะครับ ก็คือจะให้เขาเจียระไนเพชรนั่นแหละครับ เขาก็รับเพชรมาทั้งที่มือยังเปื้อนเลือดอยู่เลยนะครับ แล้วก็วางเพชรไว้ที่เขียง ก่อนจะ เดินไปหลังบ้านนะครับ ไปทำธุระหลังบ้าน ระหว่างที่เขาไม่อยู่ที่เขียงเนี่ยไอ้เจ้านกกระเรียนเนี่ยที่เขาเลี้ยงไว้เนี่ยก็กระโดดเข้ามาตรงเขียงนั่นแหละ แล้วก็เห็นเพชรนึกว่าเป็นเนื้อนะครับ ก็เลย คาบเอาเพชรเนี่ยลงท้องไปนะครับนึกว่าเป็นอาหารนะครับ พระท่านก็เห็นเหตุการณ์ แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับ ก็นิ่งไป ส่วนผู้ชายคนนั้นมาถึงที่เขียงนะครับ กลับมาที่เขียงไม่เห็นเพชรก็นึกสงสัยพระนะครับ ก็พอพระกลับไปก็คุยกับภรรยา ภรรยาก็ไม่เห็นด้วยบอกไม่น่าจะเป็นพระหรอกอะไรเงี้ย พระไม่น่าจะทำอย่างนี้ สามีก็คิดหนักไม่รู้จะทำยังไงนะครับ กลัวจะโดนราชภัยนะครับ กลัวจะโดน ประหารชีวิตโดนลงโทษเนื่องจากทำเพชรหายนะครับ สุดท้ายก็เลยพอพระมาบิณฑบาตอีกวันหนึ่งก็จับพระเนี่ยมา มัดหัวนะครับ เอา เชือกมัดแล้วเอาไม้ขันชะเนาะนะครับ ทรมาน จะให้พระนี่สารภาพออกมาให้ได้ว่าเอาเพชรไปไว้ไหนนะครับ พระท่านก็ บอกว่าไม่ได้เอาไปไม่ได้เอาไปนะครับ จนกระทั่งเนี่ย เลือดออกหูออก จมูกออกตานะครับ ตาถลนออกมาเลือดนองอยู่เต็มพื้นนะครับ เลือดแดงฉานเต็มไปหมด นกกระเรียนได้กลิ่นเลือดนะครับ ก็กระโดดเข้ามา ไอ้เจ้าผู้ชายคนนั้นกำลังโมโหอยู่เนี่ยก็เตะเปรี้ยงเขาให้นะครับ นกกระเรียนก็ตายนะครับ พระเห็นนกกระเรียนตายก็บอก ช่างเจียระไนเพชรบอกว่าเนี่ยแหละนกแหละเป็น นกนั่นแหละกินเพชรเข้าไปนะครับ เขาก็เลยไป เอานกมาผ่าท้องนะครับ ก็เจอเพชรอยู่ในท้องนกกระเรียนนั่นแหละครับ ก็เลยต้องไปกราบขอขมาพระนะฮะ พระท่านก็บอกว่า อย่าไปเสียอกเสียใจเลย ไม่ใช่ความผิดของท่านหรอก นะฮะ นกกระเรียนก็ไม่ผิดอะไร เพราะว่าเขาก็คิดว่ามันเป็นเนื้อนะครับ ก็เลยกินเพชรเข้าไป คือสรุปก็คือไม่มีใครผิดหรอก แต่ว่ามันเป็นความผิดของ วัฏฏะคือการเวียนว่ายตายเกิดนะครับคือถ้าเรา นิพพานไปแล้วหมดสิ้นกิเลสตัณหาไม่ต้องมาเกิดแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่เกิดปัญหานี้หรอกอะไรเงี้ยท่านก็คิดไปประมาณนั้น แล้วก็การที่ท่านไม่บอกว่านกกระเรียนกินเพชรตั้งแต่แรกก็เพราะไม่อยากให้นกกระเรียนถูกฆ่าตายนะครับ อันนี้ก็เป็นความสัตย์ซื่อของท่านเป็น ความที่ท่านเนี่ยเคร่งครัดในศีลนะครับท่านก็ไม่อยากละเมิดศีล ท่านไม่อยากเห็นแก่ชีวิตตัวเองแล้วก็ทำให้สัตว์อื่นคนอื่นต้องตายลงไปนะครับแม้จะเป็นนกกระเรียน ชีวิตเล็กๆก็มีคุณค่าอะไรเงี้ยครับท่านก็ มีมุมมองแบบนั้นนะท่านก็วางจิตวางใจ จะเรียกว่าวางในตำแหน่งที่เป็นความจริงก็ถูกนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่อง เกิดจากการเวียนว่ายตายเกิดจริงๆนะครับถ้าไม่เกิดบ่อยๆไม่เกิดมาเจอกันมันก็ไม่ต้องมาสร้างเวรสร้างกรรมอะไรต่อกันนะครับการโทษกันไปโทษกันมาบางทีมันก็ไม่ได้แก้ปัญหาอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีแก้ไขแบบ สันติวิธีแบบหนึ่งนะครับเป็นมุมมองอีกแบบหนึ่ง ก็อาจจะใช้ได้ในสถานการณ์ที่เราไม่ต้องการ หาคนนำผิดนะครับแต่เราอาจจะอยากหาวิธีแก้ไขปัญหาในแบบที่เป็นกลางๆไม่ต้องไปโทษใครนะครับ นะฮะอันนี้ก็เป็นวิธีที่ดีนะครับคืออย่างที่ว่าการโทษกันไปมาเนี่ย มันไม่ได้ประโยชน์อะไร มันก็ทำให้บาดหมางทำให้ อาจจะไม่สามารถทำงานด้วยกันได้ก็ได้นะครับสำหรับหน่วยงานต่างๆที่บางทีอาจจะต้องมีภารกิจร่วมกัน พอโทษกันไปกันมาบางทีมันก็ ไม่มีมันก็เกิดความระหองระแหงแล้วก็ร่วมมือกันไม่ได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่น่าคิดนะครับ